หลายๆคนอยากเริ่มทำ digital product ขาย แต่ว่ายังเริ่มไม่ได้สักที ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรขวางคุณได้ครับ นอกจากความคิดของตัวคุณเอง และนี่คือสิ่งที่คนส่วนมากเข้าใจผิดครับ อย่างแรกฉันยังไม่เก่งพอที่จะสอนใครได้หรอก ความจริงก็คือคนไม่ได้จ่ายเพราะว่าคุณรู้เยอะครับ แต่เขายอมจ่ายเพราะว่าคุณแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้เขาได้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้100%ก็ได้ครับ ขอแค่รู้มากกว่าเขาแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ เท่านี้มันก็มากพอแล้ว อย่างที่2นะครับไม่มีผู้ติดตามไม่รู้จะไปขายใคร ความจริงคือการที่มีผู้ติดตามเยอะไม่ได้หมายความว่าเราจะมีรายได้เยอะนะครับ ถ้าเรามีข้อเสนอชัด แล้วก็แก้ปัญหาให้คนได้ คนดูแค่เพียง 100 คน เราก็ขายของชิ้นแรกได้แล้วครับ อย่างที่3นะครับต้องทำคลิปเยอะๆ ต้องมีทีมงาน ต้องมีทุนเยอะๆ ความจริงคือ digital product ครับ เริ่มจากแค่ทำไฟล์ออกมา 1 ไฟล์ ก็ขายได้แล้วครับ ถ้ามันช่วยแก้ปัญหาให้คนได้จริงๆ อาจจะเป็น PDF checklist หรือว่า template ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องออกกล้อง ไม่ต้องลาออกจากงานประจำมาทำก็สามารถทำได้ สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม แต่คุณต้องพร้อมที่จะเริ่มจากสิ่งที่คุณมีตอนนี้นั่นแหละ และถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นแบบไม่หลงทางนะครับ กดติดตามผมไว้ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ